จากใจพ่อของเขานะครับพ่อเนย์มาร์ยืนยันว่าเนย์มาร์เที่ยวหญิงเนี่ยไม่เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะครับ พ่อของเนย์มาร์ปกป้องลูกชายคือมืออาชีพในสนามเสมอและพฤติกรรมนอกสนามอย่างการเที่ยวกับสาวๆหรือเล่นไพ่โป๊กเกอร์ไม่ได้ส่งผลให้เกิดอาการบาดเจ็บทั้งหลาย หลังจากย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนย์มาร์เจออาการเจ็บรบกวนจนได้เล่นให้อัลฮิลาลในซาอุเนี่ยไปแค่เจ็ดเกมเท่านั้น ซีซั่นนี้แข้งเก๋าวัย สามสิบสาม ปีอย่างเนย์มาร์หวนซบซันโตสสโมสรผู้ปลุกปั้นนะครับฟื้นฟูร่างกายลงสนามไปแล้ว สิบสอง ครั้งแต่ยังไม่กลับไปติดทีมชาติบราซิลภายใต้โค้ชใหม่อย่างคาร์โล อันเชลโลติ ท่ามกลางปัญหาบาดเจ็บนะต้องบอกว่าเนย์มาร์เคยถูกสื่อเนี่ยจับภาพไปเที่ยวงานคาร์นิวัลที่แดนแซมบ้าบราซิลจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ แล้วล่าสุดครับเนย์มาร์ซีเนียร์ครับคุณพ่อของเนย์มาร์เองให้สัมภาษณ์กับสื่อสุดสัปดาห์ล่าสุดบอกว่า เราต้องหยุดเชื่อได้แล้วว่าเขาไปงานคาร์นิวัลทุกคืนเมื่อลงสนามเนย์มาร์เป็นมืออาชีพเสมอส่วนเรื่องนอกสนามนั่นคือชีวิตของเขาเองเขาออกไปข้างนอกเมื่อเป็นช่วงพักผ่อนหรือวันหยุดอาการบาดเจ็บทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขาออกไปเที่ยวกับสาวๆหรือคุณคิดว่าเขาเจ็บเอ็นไขว้เข่าจากการนั่งเล่นไพ่โป๊กเกอร์ ตอนนี้เนย์มาร์กำลังทำได้ดีความแข็งแกร่งและจิตใจของเขากลับมาแล้วเขายังขาดความเร็วไปบ้างแต่สามารถพัฒนาได้เขาต้องการคว้าแชมป์โลกไม่ใช่เพราะอยากจะแข่งขันกับลิโอเนล เมสซี่แต่เป็นการทำเพื่อตัวเองแฟนบอลและประเทศชาติ บราซิลคือทีมที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ผมสามารถเห็นเนย์มาร์ลงเล่นเคียงข้างวินิซิอุสโรดิโกและราฟินญานั่นดูมีศักยภาพอย่างแท้จริง อันนี้คือการเปิดใจของพ่อเนย์มาร์นะครับเกี่ยวกับลูกชายนะครับว่าการไปเที่ยวการไปอยู่กับสาวๆเนี่ยไปเล่นไพ่โป๊กเกอร์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเนย์มาร์อันนี้เขาไปช่วงวันหยุดวันพักผ่อน แต่เวลาเขาลงสนามเขาจะแข่งบอลเนี่ยเขามีวินัยอย่างสม่ำเสมอมากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการการันตีจากพ่อของเนย์มาร์เอง